ทำไมคนอื่นเขาทำได้เหมียวก็ต้องทำได้ค่ะเหมียวก็เริ่มจากการเรียนเรียนรู้จากระบบเรียนรู้ก็ สวัสดีค่ะชื่อเหมียวนะคะก็ขอบคุณนะคะผู้เปิดโอกาสนะคะก็จะเป็นน้องบูกับน้องปานะคะน้องบูน้องสมิธเจริญเวชวุฒินะคะก็ ผู้เปิดโอกาสของเหมียวนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะทีมเอ้ยขอบคุณโค้ชนะคะก็พี่บอมวีรชาติผลนัทแล้วก็พี่ดาวใจสมบูรณ์นะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะครอบครัวที่อบอุ่นก็คือกลุ่ม High Speed ของเรานั่นเองนะคะก็ที่เหมียวก้าวเข้ามาสู่บริษัทร้อยเท่าพันทวีวันนี้นะคะเพราะว่ามีแรงบันดาลใจก็คือว่ามีแม่นะคะก็คือมีคนที่อยู่ข้างหลังเราก็คือมีแม่ก็คืออยากให้แม่สบายแล้วก็อยากให้แม่แบบมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะตอนนี้เหมียวนะคะก็ทำงานประจำไปด้วยนะคะก็ทำธุรกิจร้อยเท่าพันทวีก็ ตอนนี้ร่วมๆหนึ่งปีแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเชื่อไหมคะว่าทำได้แค่หนึ่งเดือนนะคะก็ได้ขึ้นตำแหน่งเจดนะคะตำแหน่งแรกแล้วก็ได้ผ่านทริปไปเที่ยว เกาหลี
จะทำงานกันทั้งทีต้องให้มีค่า
และที่สำคัญนะคะทำทำไปทำมานะคะทำหกเดือนติดกันนะคะเจดก็คือได้ไปเที่ยวสามประเทศยุโรปนะคะ
จะทำงาน
ก็หมิวก็มานั่งคิดดูนะคะว่าถ้าเกิดเราอยากไปเที่ยวแบบนี้เที่ยวแบบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเที่ยวฟรีกินฟรีอ่ะก็คงยากอะค่ะที่จะไปได้เพราะว่าการเที่ยวแต่ละทริปอะมันก็มีค่าใช้จ่ายแต่ที่นี่ให้ได้นะคะก็คือว่าเหมียวทำธุรกิจตัวนี้ตอนแรกเลยนะคะที่ประทับใจสินค้าก็คือประทับใจตัวจันทระแล้วก็สินค้า เซต อาร์ ที ทู นะคะที่ทำให้หน้าจากแบบหน้าภาษาบ้านนอกคนนึงนะคะก็กลายเป็น ผู้หญิงสวยคนนึงตอนนี้นะคะนี่แล้วก็ค่ะที่สำคัญนะคะก็ ทำให้มีคนทักเหมียวค่ะก็คือว่าหน้าเปลี่ยนไปก็มันก็เริ่มเริ่มจากเราใช้เองใช้สินค้าเองนะคะ แล้วทำธุรกิจตรงนี้นะคะเหมียวไม่เคยมีประสบการณ์เลยทำไมเหมียวถึงทำได้ใช่ไหมคะก็เหมือนแบบทุกๆคนแหละค่ะก็เหมือนเราถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้มันก็จะทำไม่ได้แต่ตอนนั้นเหมียวเชื่อค่ะเชื่อโค้ชเชื่อทีมงานเชื่อน้องบูค่ะว่าทำไมคนอื่นเขาทำได้เหมียวก็ต้องทำได้ค่ะเหมียวก็เริ่มจากการเรียนเรียนรู้จากระบบเรียนรู้ก็คือเข้า center ทุกครั้งเข้าแบบเข้าเรียนรู้ตลอดเวลาค่ะเพื่อที่จะแบบพัฒนาตัวเองอืมให้เราเก่งขึ้นให้เราเป็นเหมือนแบบทำได้เหมือนที่คนอื่นทำมาค่ะแล้วก็ นะคะก็ที่สำคัญเหมียวคิดว่าบริษัทร้อยเท่าพันทวีค่ะเป็นบริษัทแรกและบริษัทเดียวนะคะที่จะตอบโจทย์ชีวิตเหมียวนะคะก็คือว่าแค่ทำได้ประมาณแปดเดือนนะคะตอนนี้รับรายได้เกือบ สามแสน แล้วถือว่ามันสุดยอดมากและที่สำคัญนะคะเป็นรายได้ที่แบบทวีคูณขึ้นมานะคะก็คือ
จะทำงาน
งานทุกงานนะคะดีหมดแต่ว่าจะดีกว่าไหมงานที่มันตอบโจทย์แล้วก็รวดเร็วหมายถึงว่าเราย่นระยะเวลาหาเงินได้เร็วขึ้นเพราะว่าเราจะได้ดูแลคนที่เรารักให้มันไวขึ้นนะคะอืมก็ประมาณนี้นะคะเป้าหมายชีวิตของเหมียวก็คือว่าอยากมีอิสรภาพทางเวลาและการเงินแล้วก็อยากดูแลคนที่เรารักให้ไวที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
จะทำงานกันทั้งที